กราบสวัสดีพี่น้องจะกลับมาเจอนี่ก็รอกับช่องสล็อตสาวถ้ำพีจีแหม มาวันนี้มากันอีกแล้วกับเกมสาวถ้ำทุกคนมากันในทุน 1,826 บาทวันนี้ สาวถ้ำของเราเจ้าเก่าเจ้าเดิมทุน 1,800 ขอเริ่มต้นเริ่มใจกันที่ bet ห้าเลยวันนี้ 30 รอบ 30 หมุนก่อน bet 5 บาทมา ยังไงทุกคน สาวถ้ำวันนี้ปังหรือเปล่า ยังไงคิวมารอบแรก1 บาท 10มารอบนี้สวยเลย20 บาท เคมาต่อ18 บาทสวยวายลงรอบนี้ไล่ต่อ48 บาท เจมาเต็มคาราเบลทุกคน480 เอไล่ต่อ9 บาทรอบนี้ ปังไม่ไหวทุกคน576 บาทรอบนี้แบบปังแบบเลิศ ไปกันต่อจ้า bet ห้า ยังไงสีชมพูมา มาต่อหรือเปล่าทุกคน bet 5 บาทวันนี้ เอมาสวยทุกคน2 บาท สีเขียวยังไม่ลง ยังไงต่อ รอบนี้ว่ายมาสวยเลย22 บาท10มา 0.50 รอบนี้ K กับ J มาต่อแบบปัง8 บาท วายลงรอบนี้สวยทุกคน30 บาทมาต่อกันที่สีเขียวกับสีชมพู ไม่ใช่20 200มาต่อ268รอบนี้ปัง507 บาทจุด2หาล่างวันรวม ยังไงต่อเจมาต่อ 0.50 รอบนี้ มาต่อหรือเปล่าอีกหารอบสุดท้ายสำหรับ bet 5 บาททุกคนวันนี้ ก็ได้อยู่นะ bet ห้าถึงจะ ไม่ได้มาปังแต่ก็ มาอยู่ก็ไม่ได้แย่เลยวันนี้ สำหรับเกมสาวถ้ำทุกคน bet 5 บาท ปะหมดแล้ว bet 5 บาท30 รอบข้อไป bet 10เลยแล้วกัน10มายังไงสีม่วงมาต่อ 7.50 มาต่อไหมทุกคน bet 10 bet 10เงียบเกินวันนี้ เงียบจนอยากจะร้องกรี๊ดกันไปเลยทีเดียว มา Q กับ J มา K มาต่อสวยเลย 2,880 บาท รอบนี้ปังเกิน 2,887 บาทจ้ะ รางวัลรวมแบบหงทุกคน ถึงจะมาช้าแต่ก็มาชัวร์สำหรับสาวถ้ำวันนี้ สำหรับใครที่อยากได้เครดิตฟรีทุกคนจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวจะแปะลิงก์ขอเครดิตฟรีให้แล้วก็ add ไลน์ไปขอกิจกรรมได้เลย เครดิตฟรีแจกเกือบทุกวัน มารอบนี้ free game มาแล้วทุกคน bet 10 บาท มาดูกันสิว่าฟรีเกมสาวถ้ำนั้น ปังหรือพังมีอยู่สองอย่าง K มา 12 บาท 10 มาต่อ 2 บาทรอบนี้ J มาต่อ 18 บาทจ้ะ ฟรีในฟรีมาไหม scatter ตัวสุดท้ายยังไง ไม่มาแต่รอบนี้ไล่ต่อ 752 ลุ้น scatter อีกหนึ่งตัวเขาฟรีในฟรีทุกคน ไม่มาจ้ะ K มาต่อ 20 บาท รอบนี้ J มาต่ออีก 18 บาทลุ้นฟรีในฟรีกันอีกแล้ว ไม่ลงสักที scatter 822 บาทฟรีในฟรีไม่มา ไว้คราวหน้าแล้วกันคุณพี่มา ไปต่ออีก5รอบ5หมุนสุดท้าย K มา 56 บาท 10 มารอบนี้ 32 Q มาต่อ 18 บาทจ้ะ 50 บาทรางวัลรวมรอบนี้ K มา 160 รอบนี้ K มา 176 รอบสุดท้ายหมุนสุดท้าย ฟรีเกมรอบนี้ 1,264 บาทสำหรับฟรีเกม bet 10 บาททุกคน โอเคทุกคนวันนี้เราก็ต้องขอปิดคลิปกันไปแต่เพียงเท่านี้เลย ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า bye ปุ้ย